ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Choco Peem นะคะ คลิปนี้พีมก็จะพามาดูหนึ่งวันของพีมชีวิตแบบคนเหงาๆ มันเป็นยังไงเนาะ By the way วันนี้เป็นวันอาทิตย์เราก็เหงามาตั้งแต่วันศุกร์และตั้งแต่วันที่ไม่มีเรียน จริงๆรู้ว่าตื่นนานแล้ว ตื่นปุ๊บก็คือนอนโง่ๆต่อถ่าย ไอ จี แล้วก็ดู YouTube ว่ามีใครลงคลิปอะไรบ้าง เออ จริงๆ อย่างเงี้ยไม่ดีเลยนะ คือแบบพยายามที่จะไม่จับโทรศัพท์ตั้งแต่ตื่นแต่คือ get ปะว่าพอมันตื่นมาแล้วมันไม่มีอะไรให้ทำมันก็รู้สึกว่ามันเบื่อคนสังเกตไหมคะว่าสีผมพีมเปลี่ยนไปเป็นสีใหม่ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนั้น คือไปย้อมมาให้ออกเป็นสีแบบชมพูชมพูแดงๆน้ำตาลชมพูน้ำตาลแดงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ฟอกเพราะว่าพี่เขาบอกว่า
นี่น้องครับพี่ไม่แนะนำให้ฟอกเลยครับเพราะว่าผมน้องตัวเองไม่น่าสงสารมากเลยนะ
มี plan นะว่าตอนเช้าตื่นมาใช่ไหมประมาณเก้าโมงจะไปยิม ไม่ได้ไป weight นะเมื่อวาน weight มาวันนี้ก็พัก weight แต่ว่าไปเก็บก้าวเดินไปเดินบนลู่ปกติ แต่พอตื่นมาปุ๊บปวดหลังปวดไหล่ปวดแขนปวดขาปวดน่องปวดตูด เมื่อวานทุกคนเมื่อวานคือ burnout หนักมากเว้ยก็คิดว่าจะทำการบ้านของเรียนอยู่สองอย่างเป็นงานอะแล้วก็ไม่ได้ทำไปยิมเสร็จแล้วพอมันเหนื่อยมันกลับมาปุ๊บอะก็กินข้าวแล้วก็นั่งดู Netflix นั่งดู YouTube ทั้งวันยันถึงตอนนอน คือพอเราพักอะเรารู้สึกดีเว้ยเรารู้สึกแบบหายเครียดรู้สึก entertain มากขึ้นเพราะว่าก็ดู Netflix ดูหนังตลกอะไรเงี้ย แต่ว่าเรารู้สึกผิดอะที่ว่ากูไม่ทำงานหรอ worthless อะเออนี่ก็คิดว่าเราเป็นคนที่แบ่งไม่ balance หรือเปล่า พักก็พักให้เต็มที่ทำงานก็ทำงานให้เต็มที่สิไม่ใช่แบบพักแล้วยังจะมานึกถึงงาน แล้วพอพักเสร็จคือร่างกายรู้สึกดีเว้ยแต่จิตใจมันรู้สึกแบบเชี่ยทำไมกูไม่ทำงานวะอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยตั้งปณิธานนะคะว่างานที่คิดว่าจะทำเมื่อวานก็จะมาทำวันนี้ breakfast time เครื่องดื่มเช้านี้นะคะ จะลองกินเป็นมัทฉะปกติกินเป็นกาแฟเว้ยแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่า กินกาแฟมากมันติดกาแฟค่ะ ก็แบบว่ากินมัทฉะได้ไหมคะแต่จริงๆพีมทำมัทฉะไม่เคยอร่อยเลยเพราะว่าการทำมัทฉะเนี่ยทุกคนมันละเอียดอ่อนมากเลยนะ อุณหภูมิน้ำเขาก็ใช้ต้องแบบหกสิบแปดสิบองศาจำไม่ได้แล้วแต่ว่าห้ามเดือดเพราะว่าไม่งั้นตัวชาจะขมแล้วก็เวลาตีอ่ะมันต้องมีคล้ายๆแบบคล้ายๆที่นวดหัวอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นที่ไว้ตีมัทฉะต้องแบบว่าอย่างเงี้ยทุกคน get ปะซึ่งพิมไม่มีพิมมีแต่แหละมีแต่เครื่องตีฟองนมไดโซนี่เลยจ้าแล้วก็ดูแบตเตอรี่นะจ๊ะ ก็แรงใช้ได้อยู่ปะ โอเค great ตัวนี้นะคะซึ่ง ทำไม่เคยอร่อยเลยค่ะจริงๆเราไม่มีการร้อนเราก็จะใช้ทำการทำอะไรคะทำการเวฟค่ะกำหนดอุณหภูมิอะไรไม่ได้เลยเพราะฉันก็ไม่รู้ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่คิดว่าน้ำร้อนไปควันออกแบบน่ากลัวมากเทใส่นี่ก่อนเพราะไม่อยากให้นี้เลอะเพราะว่าฉันจะได้ไม่ต้องล้างแก้วอันนี้คือจะใช้แก้วนี้กินอยู่แล้วงั้นอันนี้ก็คือเทปุ๊บคว่ำได้เลยไงโอ้ขี้เกียจมาก โอเคใส่ไปกี่ช้อนชาทุกคนสองไหมก็ไม่รู้จะใส่ไปเท่าไหร่นะใส่ไปก่อนแล้วค่อยเอาเครื่องตีฟองนมไปตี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 ก็ได้ เยอะไปปะเนี่ย โอ้ผงหก เอ เอส เอ็ม อาร์ ไหม จริงๆเม็ดมันจะยังเม็ดผงมันจะยังไม่แบบว่าละเอียดแตกแบบ แนะนำนะคะอย่างโง่แบบพีมคนอื่นเขาอาจจะไม่ทำแต่พีมโง่ไงตอนแรกที่ใช้ก็คืออย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่เข้าไปโอ้โหกระเด็นเต็มหน้าเลยเราใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ค่อย ทำไมมันเบาอ่ะแล้วคือฉันต้องทำอีกนานแค่ไหน ผมแบบว่ารีบแบนมากเพราะว่าไม่ได้สระ <laughs> เดี๋ยววันนี้สระผมทุกคนพอแล้วมั้ง ไม่พอพอแหละ ใส่ oat milk พิมใช้ oat milk เพราะว่าอยากทำล้อกับเมนูหนึ่งในร้านกาแฟชื่อดังร้านหนึ่งที่ใช้ชื่อว่า Pure Matcha Oat Milk เราทำไม่อร่อยเหมือนเขาหรอก ไม่มีสูตร ทุกคนเคยกินชาเขียวที่แบบเหมือนผงมันไม่ละลายไปกับน้ำปะเหมือนมันยังไม่ละเอียดอ่ะอืม Stevia syrup นะคะกลิ่นวานิลา ใครจักใครใส่เยอะใส่ อืม a little bit better เมนหลักของเรามันอยู่ที่ผงชาเขียวผงเขาดีแต่คือเราตีไม่ละเอียด อุ้ยตรงนี้ ดูดีขึ้นว่าเออหน้าไม่โทรมหน้า bright ขึ้นนิดนึงเราจะกินเป็นตัวนี้นะจ๊ะ Ketogenic Roll ของ Skinny Bite คลิปที่แล้วกินอันเนี้ยเป็นมื้อเช้าสองรสชาติตัวแคลอรี่พวก เอ็น เอฟ อะไรเงี้ยเขาเข้าแลบเว้ยแล้วเขาจะบอกหมดเลยนะว่า เออสารอาหารเงี้ยเท่าไหร่ส่วนประกอบมีอะไรบ้าง อืมอันนี้เป็น keto roll แต่พีไม่ได้กินคีโตนะทุกคนคืออันเนี้ย fat ไม่ได้สูงมากบางคนไม่ได้กินคีโตยังกินแป้งอยู่แต่ว่าไปกินขนมคีโตที่ไขมันแบบ ยี่สิบสามสิบ กรัมต่อหนึ่งเสิร์ฟอะไรเงี้ยคือคือมันอาจจะสูงไป roll อันเนี้ยไขมันมันประมาณเก้าก็คือยังไม่ถึงสิบก็ถือว่าโอเคอยู่เนื้อแน่นๆทุกคนทำมาจากแป้งอัลมอนด์เป็น roll ทูน่าแล้วก็มีผักโขมด้วยเหมือนไข่ตุ๋นเลยปะ พูดจะของเขาเสียหมด เหมือนไข่ตุ๋น กินก็ได้ อืม อร่อย พิมพ์จะยืดเหยียดตัวเองดีกว่าเพราะว่าเมื่อยมากคือปวดอะคืออยากไปร้านนวดนะแต่ว่าไม่อยากเสียตังค์เองอะจะไปยิมหรือไม่ไปเดียวถ้าไปยิมก็ไปแค่แบบเดินบนลู่วิ่งขอ compare contrast ก่อน ระหว่างไปกับไม่ได้ไปถ้าไปเดินใช่ไหมข้อดีก็คือเรา move ตั้งแต่เช้ามันทำให้ร่างกายมันตื่นตัวข้อเสียคือช่วงเช้าเราก็จะหายไปประมาณชั่วโมงนึงฉันจะไปหรือไม่ไปดี
It's R S M.
ก็คือนั่งวางแผนนิดนึงว่าจะทำอะไรบ้าง เขียนไว้ตรงนี้แล้วเห็นปะเราจะมาใส่เป็นช่วงเวลาด้วย อาจจะแบบไม่ได้ทำเป๊ะๆตามนี้แต่ว่าใส่เป็น guideline เฉยๆ ไปอาบน้ำดีกว่าไป ก็คือลองเขียนคิ้วลองเขียนตาแล้วก็แบบลองวิงนิดนึงแล้วเออ What ฉันไม่น่าทำเลยฉันทำอะไรลงไปมัน ผมก็คือไม่ได้สระเพราะตอนแรกบอกจะสระแล้วก็ไม่ได้สระเพราะว่าคิดว่าสระพรุ่งนี้ก็ได้เพราะพรุ่งนี้ไปมอเนาะค่อยใช้ dry shampoo แทนนะคะ คือปกติจะใช้เป็นอันนี้ใช้อันนี้ก่อนทาทั้งปากใช่ไหมแล้วก็ทานี้ข้างใน แต่ว่าเราขี้เกียจทาสองอันแล้วก็เลยจะใช้ Bobbi Brown งงนะ มาทำให้ผมมันหายมันกันเถอะทุกคน ฉีดไปเลย ไปปั่นผ้ามาแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปรับชุดกันลงไปรับเสื้อที่แบบไปให้เขาซักไว้ที่ร้านกำลังคิดอยู่ว่าเราจะสั่ง Starbucks มาดีไหม แล้วก็พอลงไปก็รอพี่เขาก็เอามาเลย อืมแก้วละร้อยห้าสิบร้อยหกสิบ แต่ว่าพอเข้าในแอปมันมันไม่เห็นเป็นเมนูคาปูชิโน่มันเห็นเป็นพวกลาเต้อะไรอย่างงี้มากกว่า เรากินคาปูชิโน่ไง ถ้าไม่มีฉันก็จะไม่กิน
จะไปรับผ้าแล้วก็พี่เขาไม่อยู่ค่อยลงมาเอาตอนเย็นๆแล้วกัน เราสั่งกาแฟเว้ยแต่ว่าสั่งเป็นของ True Coffee เพราะว่าใน ไลน์ แมน อะเข้าไปของ Starbucks ใช่ไหมสาขามหิดลอะคือเหมือนใน Starbucks อะเมนูมันไม่มีคาปูชิโน่อะเออซึ่งเราอยากกินคาปูชิโน่เราก็เลยหาร้านอื่น คือมันไม่ไม่ได้หาหรอกแต่คือมัน pop up ขึ้นมาเป็น True Coffee ซึ่งมันก็อยู่ที่มหิดลเหมือนกัน
มันมีแบบตัวเลือกนมที่เยอะขึ้นแล้วเว้ย เราสั่งเป็น almond milk เราสั่งแบบไม่ไม่หวาน ไม่ใส่ไซรัปไม่ใส่นมข้นอะไรแบบนี้ แก้วใหญ่มาก คือจะมีแก้ว สิบหก ออนกับแก้ว ยี่สิบสอง ออน เราเอากระดาษออกก่อน เป็นคาปูชิโน่ที่แบบฟองน่าสงสารมาก ดูฟองน้องดิ อ๋อ เพราะว่าถ้าเป็นนมอัลมอนด์อะนมพืชเนี่ยที่มีแบบ fat ต่ำเนี่ย มันจะตีฟองนมได้ไม่ค่อยนุ่มแล้วก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ First time trying cappuccino by True Coffee เออพอบอกเขาไม่หวานมันก็ไม่หวานจริง คงเทียบกับ Starbucks ไม่ได้ หมายถึงว่า Starbucks ที่พิมกินพิมกินเป็น oat milk ไง ซึ่ง oat milk เนี่ยมันจะมีความความหวานในตัวของมัน almond milk เนี่ยจะได้รับรสชาติความกาแฟชัดกว่า เพราะว่านมอัลมอนด์เนี่ยมันไม่ได้หนักเท่านมโอ๊ต แต่โดยรวมก็คืออร่อยกว่าชงกินเองอ่ะ อืม ไปทำงานกันเถอะ พอละจบการรีวิวค่ะ ทุกคนหมูย่างนมสด แล้วก็ข้าวเหนียวดำดำดำอืม หมูนุ่ม หมูนุ่มมาก อืม ฟิน ฮัลโหล เพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็จะทำงานต่อแล้ว จะพยายามทำงานแบบกำหนดเวลาไว้ว่าทำแค่ชั่วโมงเดียวพอ เพราะว่าเราจะได้แบบว่ารีบๆทำงานอ่ะ ไม่ใช่เฉื่อย มันแบบเสียเวลา พิมพยายามที่จะปรับ mindset เรื่อง productive คือเมื่อก่อนอ่ะพิมคิดว่าวันที่พิม productive ทั้งวันอ่ะพิมทำงานเว้ย คือเราเน้นปริมาณเวลา แต่จริงๆแล้วอะเราวัดกันที่เราทำงานเสร็จหรือเปล่า เสร็จไปกี่อย่าง ผลลัพธ์เหมือนกันก็คืองานเสร็จอะเราใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพไม่ดีกว่าหรอ คือเน้นคุณภาพไม่ได้เน้นปริมาณถ้าสมมติว่าเราเราผูกคำว่า productive กับความยาวในการทำงานไว้อะมันจะทำให้เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่น อย่างเช่นไปดู Netflix ไปดู YouTube หรือพอเราไปดู Netflix หรือ YouTube เราก็จะรู้สึกผิดว่าเฮ้ยถ้าฉันใช้เวลาดูหนังสองชั่วโมงไปทำงานมันจะดีกว่าไหมมันก็เครียดแล้วก็ burnout นะเหมือนเมื่อวานอะคือที่แบบ burnout แล้วก็ไม่ทำอะไรเลยเฉื่อยทุกอย่างอะไปดู YouTube พวกคลิปที่คนเขารู้สึกเหมือนกันแล้วก็มาพูดให้ฟังแล้วก็บอกว่าเนี่ยบางทีอะเราไปผูกคาโลคุณค่าของตัวเองอารมณ์เหมือนแบบถ้าฉันทำงานฉัน productive ฉัน productive แสดงว่าฉันมีค่า ซึ่งพอเราไม่ได้ทำงานเราไปทำอะไรที่แบบ relax ไปพักเราก็รู้สึกว่าเชี่ยกูไม่มีคุณค่าวะอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบมันมันคนละเรื่องกันอะเก็ตว่าว่าคุณค่าของตัวเองเรื่องนึงแล้วก็การใช้เวลาในการทำงานมันก็เรื่องนึงมันไม่ใช่แบบสิ่งเดียวกันทำอย่างเงี้ยมันจะทำให้เกิดวัฏจักรความคิดเครียดแล้วก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่าตัวเองถ้าสมมติตัวเองพักอะไรเงี้ยมา เริ่มทำงานเถอะนั่งเขียน paragraph เดิมไม่ถึง paragraph ด้วยมั้งไม่เสร็จสักทีมาเป็นชั่วโมงอันเนี้ยคือนึกไม่ออกว่าจะเขียนอะไรออกมาดีอะปวดตูดนั่งนานปวดหลังอีกพักแป๊บ ทุกคนเรามีอะไรสนุกสนุกทำอยากกินของหวานหวานนิดนึงมีกล้วยน้ำว้าอยู่ลูกหนึ่งไปทำมักเค้กกันดีกว่าทุกคนก็ใส่กล้วยแล้วก็ใส่ไข่ก็ใส่ข้าวโอ๊ตไม่ก็แป้งอัลมอนด์นิดนึงก็ได้แล้วก็เวฟไมโครเวฟง่ายๆเคยทำกินแล้วแต่ว่าไม่รู้ว่าครั้งนี้จะอร่อยหรือเปล่าคือไม่มีสูตรนะคิดแบบจากใครใส่อะไรใส่จากใครใส่กล้วยใส่จากใครใส่แป้งอัลมอนด์ใส่อะไรก็ว่าไปมันดำน่ะน่าเกลียดว่ะ What the f น่ากลัวอืม ใช้เป็นแป้งอัลมอนด์ไหมเออหรือว่าจะใช้เป็นโอ๊ตดีอะถ้าเราใส่กล้วยแล้วก็จะไม่ใส่อีริเพราะว่ามันหวานแล้วแล้วก็ใส่ผงฟูนิดนึงก็ได้นี่โกโก้อันนี้ คนปกติเวลาเขาทำอ่ะเขาจะชอบแบบตีแยกอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่นี่คือไม่สนขิงขาอะไรนะก็คือจะใส่ทุกอย่างรวมกันแล้วก็ปั่นแล้วก็ เทใส่แก้วเข้าไมโครเวฟ กล้วยเราต้องใส่อะไรก่อนนะใส่เหลวก่อนไหมอะ เหลวมากๆ มันคืออะไร มันคือติดเหรอ มันคืออะไร มันติดอ่ะ ต้องมีการคนๆใช่ไหม เตรียมแก้วไว้เลยเพราะว่าจะเอาเข้าแก้วแล้วก็เข้าไมโครเวฟ เข้าไปเลยจ้า ผ้า Merry Christmas เป็นเนี่ยเฮ้ยมันก็ได้แล้วนะ เจาะเออได้แล้วพอแล้วโอเคน้องก็จะ fluffy นิดนึง ใส่บลูเบอร์รี่แล้วทุกคนเห็นไหม เราใส่เป็นแป้งอัลมอนด์นะเนาะมันก็จะไม่ค่อยแบบ มันจะเนื้อแน่นๆอะไรเงี้ยเหมือน roll เมื่อเช้านั้นก็ทำจากแป้งอัลมอนด์เหมือนกันชิมก่อน ร้อน อืมใช้ได้นะโอเคเลยอ่ะ อืม ฟินทำ thumbnail ดีกว่า มีอะไรยังไม่ได้ทำอีก เดี๋ยวจะไปรับผ้าข้างล่างเออ แล้วก็ลองดูแบบฝึกหัดทำแบบฝึกหัด Microeconomics แล้วก็จริงๆเนี่ยวันนี้ไม่ได้ไปยิมใช่ปะกะว่าจะไปเดินไปมาไม่ไม่อยากไปแล้วคิดว่าแบบตอนเย็นๆคนมันเยอะอะก็เลยคิดว่าถ้าแบบแดดไม่มีแล้วอะก็กะว่าเออเดี๋ยวไปเดินข้างนอกก็ได้เผื่อแบบไปหาซื้อของกินด้วยพวกวัตถุดิบมาทำอาหารเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันจะกินอะไร thumbnail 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 อะไรของฉันเนี่ย ยังไม่ได้ไปเลยขี้เกียจลุกอ่ะเนี่ย ไปเราจะลงไปข้างล่างกันจริงๆละ แดดร้อนมากเลยให้ดู ถ้าจะจ้าขนาดนี้ <laughs> คือแกะมันออกมาเราจะอบแล้วแบบดูดิ มันขึ้นนะ ต้นไม้งอกจ้า รับผ้าแล้ว research ทำแล้ว โอเค เราเหลืองานอีกหนึ่งอย่างก็คือ ทบทวน microeconomics โดยการลองทำแบบฝึกหัด <laughs> คือแบบขี้เกียจทำมาแต่ว่า อีกอึดใจเดียวแล้วหลังจากนั้นใช่ไหมเราก็จะลงไปข้างล่าง ท้องฟ้าสวยมากตอนนี้ ดูดิสีเหมือนไอติมเลย อุ้ยเหยียบอะไรเนี่ย ทุกคนเห็นปะ อึบครึมแล้วก็บรรยากาศโดยรวมมันจะเป็นส้มๆมากกว่านี้ ในกล้องอาจจะไม่ส้มมาก แต่ของจริงก็แบบส้มนะ สวยอะดูตรงนั้นดิชอบชอบสีอย่างนั้นมากเลยอะดูดิ เห็นปะ เออเนี่ย โอ้ so good ชอบความรู้สึกตอนนี้มากๆเลยคือแบบอากาศมันเย็นอ่อนๆ ลมพัดอ่อนๆ มีกลิ่นต้นไม้กลิ่นความชื้นจากน้ำเห็นปะ เออกลิ่นความชื้นกลิ่นต้นไม้ ถ้าระเบียงตรงเนี้ยมันมันกว้างนิดนึงนะแล้วแบบเอาโต๊ะกลมๆเล็กๆอะมาวางไว้แล้วก็เก้าอี้เล็กๆมาวางไว้เอาไว้แบบจิบกาแฟยามเช้าหรือแบบนั่งนึกถึงความหมายของชีวิตคุณค่าของชีวิตนะวันนี้ ตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยคือรู้สึกว่ามันจะ peaceful มากมันจะแบบ เออแต่นี่คือแบบฉันจะนั่งไงนั่งทิปเหรอ นั่งทิป
เออ คือแบบมันเหมาะแก่การแบบมีที่นั่งแต่คือมันไม่ได้ไง เพราะว่ามันก็มีตู้เครื่องซักผ้าแล้ว แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็เอาไว้ตากผ้า เร thumbnail thumbnail ทุกทุกทุกโอกาสคือ thumbnail ของเรา มันถึงช่วงเวลาดินเนอร์แล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ หกโมงสี่สิบแต่ว่าพีมที่บอกที่ก่อนจะออกไปพีมบอกว่า พีมยังทำไมโครไม่เสร็จก็คือเหลืออีก คือเขามีสี่ชีทนี่ทำเสร็จไปแล้วสองชีท ก็ เดี๋ยวจะทำให้เสร็จก่อนเราจะได้นั่ง อยู่ตรงนั้นได้อย่างสงบสุขสบายใจไม่มีความกังวลใดๆเกี่ยวกับงาน ก็อย่าทำงานกันอีกนิดเดียวคือใจเดียว บางทีรู้สึกว่าถ้าเบื่อหรือ burnout หรืออะไรก็ตาม พิมว่าการที่ได้พูดออกมาก็ดีนะ แบบเมื่อคืนอ่ะ พิมไม่ยอมไปอาบน้ำพิมก็นอนอยู่บนเตียงใช่ปะแล้วก็แบบคือกังวลกับงานว่าเชี่ยแบบกูยังไม่ได้ทำงานเลยสามทุ่มแล้วอะไรเงี้ย ก็คิดก็แบบพูดกับตัวเองว่าเฮ้ยไอ week ที่ผ่านมาไอ week midterm อะทั้งงานทั้ง deadline ทั้ง group project สอบอะไรทุกอย่างมารวมกันใน week เดียวอะพี่ยังจัดการได้เลย กับอีแค่เนี้ยคือตอนนี้มีงานอย่างเดียวอะขนาดสิ่งใหญ่ๆสิ่งที่ยากๆเรายังผ่านมาได้แล้วอะกับอีแค่งานแบบแค่งานกลุ่มโปรเจกต์มันจะยากอะไรวะ เออ ก็พูดอย่างเงี้ยกับตัวเองก่อนไปอาบน้ำเว้ย แล้วก็ไปอาบน้ำสุดท้ายเป็นไง มานั่งดูยูทูบต่อไม่ได้ทำงานหรอกเพราะขี้เกียจแล้ว ไปทำอาหารเย็นๆเลยทุกคนก็คือทำงานแบบอีกนิดเดียวจะเสร็จแล้ว By the way นะคะ ไปซื้อของมาเมื่อกี้ก็ มีบรอกโคลีตอนแรกกะจะทำวันนี้แหละผัดกินแต่ว่าขี้เกียจล้างคือแบบกว่าจะล้างกว่าจะหั่นอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นผักสลัดที่แบบ ยี่สิบ บาทได้มาอยู่แค่ ห้าสิบ กรัมนิดเดียวเองอะตักสามคำก็หมดแล้ว แล้วก็แซลมอนนะคะ แต่ว่ายังไม่กินวันนี้ รู้สึกว่ากระทะมันแบบร้อนช้านะ นี่คือแบบ มันยังไม่ค่อยสุกมากเท่าไหร่เลย นี่จ้า มันญี่ปุ่นอบหม้อทอด แล้วก็ไข่เมื่อกี้มะเขือเทศ หาความ green ไม่ได้ในนี้เลย ไม่มีสีเขียวในจานเลย นี่ว่าต้องถือกล้องเพราะพอวางกล้องปุ๊บคือมันมืดมากทุกคน ชิมไข่ก่อน คือใส่คิโคแมนเพื่อปรุงรสไปนิดนึง อืมกำลังอร่อยนะ มันแบบบางส่วนมัน creamy นิดนึง เพราะว่าเราไม่ให้มันสุกเกินไปไง อืม อร่อยอะมะเขือเทศ อืม อุ้ยสวยนะแกแต่ว่าข้างใน ทำไมมันเป็นสีแบบขาวๆอะพีมกินมันปอกเปลือกกดหนึ่งไม่ปอกเปลือกกินทั้งเปลือกกดสองพีมกินกับเปลือกกับทุกอย่างจริงๆ กุ้งอะทุกคนหางกุ้งพีมก็เคี้ยวไม่คายทิ้ง หรือถ้ากินกุ้งเป็นตัวๆเลยอะหัวกุ้งตัวกุ้งหรือแบบไอ้ตรงขาเล็กๆตรงเนี้ย ตรงแบบท้องมันที่จะมีขาเล็กๆแบบเยอะๆอะพี่ก็กินกินหมดเลยคือพีมไม่เคยคายทิ้งเลย แต่ว่ามันก็ไม่ดีหรอกบางทีแบบเสี่ยงทิ่มคออะอร่อย
ฮัลโหลทุกคนก็ขอปิดคลิปนะตรงนี้แล้วกันเนาะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันเนาะแล้วก็ถ้าอยากให้ทีมเนี่ยทำคลิปอะไรคลิปแบบไหนคอนเทนต์แบบไหนอยากดูอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วก็ อย่าลืมไปโหวตด้วยว่าปกติเนี่ยเวลาคุณกินมันนะคะคุณปลอกเปลือกหรือกินทั้งเปลือกนะคะสำหรับพีมก็เป็นทีมกินทั้งเปลือกทุกอย่างกินทั้งเปลือก Good night นะคะทุกคนถึงแม้ว่าทุกคนจะดูกันต่อเช้าทีมก็จะ say good night เพราะว่าตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้ว <laughs> บ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ